สวัสดีครับผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้จะพามาชมรถ10ล้อเทรลเลอร์2เพลานะครับ ISUZU ROCKY 240 แรงนะครับผม คันนี้เป็นเทรลเลอร์ขึ้นแมคโคร 200 นะครับ ได้สบายนะครับผม สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 090-858-8220 093-325-8446 นะครับ เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทไธสงข้างปั๊มบางจาก ใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้สูงนะครับ ใช้เงินดาวน์น้อยนะครับ ช่องทางการออกรถก็มีหลายช่องทางนะครับ ทางร้านเรามีไฟแนนซ์รองรับนะครับ หรือจะออกเป็นระบบผ่านธกส.ก็ได้นะครับผม ลูกค้าที่ยังไม่เข้าใจระบบต่างๆนะครับ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 090-858-8220 นะครับ ภายในสวยครับผม สภาพดีภายในสวยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ยางดีนะครับ กระบะเหล็กไอบีมนะครับผม สภาพสวยๆเลย ลูกค้าที่สนใจนะครับ โทรสอบถามได้นะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ